สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นักลงทุนทุกท่านเลย พบกับ @Dream นะครับ Dreamvalley-Trader วันนี้นะครับ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 นะครับ ก็เจอกันในช่วงเย็นนะครับ 5 โมงเย็น ก็เวลาตอนนี้ก็ 17:17 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็มาดูมาตามนะมาตาม Dogecoin นะครับ เหรียญหมาใหญ่ หมาเล็ก ชิบะ แล้วก็เหรียญอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ADA นะครับ อันดับหนึ่งสิ ตัว A มันขึ้นก่อนเพื่อนนะ มาว่ากัน ADA จากคลิปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดไม่ทันไปย้อนดูได้ คลิป 5 วันแล้วมั้ง ADA นะครับ Cardano มองว่าจะไปจุ่มเนี่ยแหละ แถวแถวนี้ แถวแถวนี้ จุ่มแล้วขึ้นนะครับ เพราะแอดมองว่ามันลงขา C นะครับ ตรงนี้เวฟ B ขา C มันต้องลงเป็น Impulse ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ 1 2 3 4 5จำได้คร่าวๆว่า 1 กับ 3 มันยาว 100% เท่ากันนะครับ เนี่ย 100% ยาวเท่ากัน 1 กับ 3 แล้วคราวนี้ในกฎเขายังบอกอีกว่า 3 ต้องให้สั้นที่สุด งั้นขา 5 เนี่ยที่ลงจะต้องโดนบีบให้ลงไม่เกิน 100% นะครับ 99 99.9 ถึง 33.3% ลงเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขา 5 ถึงจะนับเป็น 1 เวฟนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ก็ตรงนี้ นึกออกไหม เดี๋ยวนะ ในมุมมองของแอดนะครับ แอดมองว่าตรงนี้ลงมาทุบพัวลงมา sideway รหัส 3 หรือว่ารหัส 5 หรือว่าเป็นเทรนไม่มั่นใจ ลงมาเป็น A เด้งขึ้นเป็น B B ตระกูล irregular นะครับ irregular flat มันจะเกิน 100 นะครับ แล้วก็ทุบกลับลงมาตรงนี้นะครับ ตอนที่ Bitcoin all time high หรือเปล่า น่าจะนะครับ น่าจะขึ้นไปพร้อมกับ Bitcoin นะ 69,000 แล้วก็ร่วงลงมาพร้อมกันนะครับ ตรงนี้เป็น B ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องลงขา C เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามาตามเงื่อนไขนี้นะ ขา C ก็ต้องลง 5 นะครับ 1 ลงมาตรงนี้เป็น correction ไป 2 มองเผินๆเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยม แต่ดูแล้วเช็คดูแล้วมันเป็น correction ABC นะครับ เป็นโครงสร้างของ WXY นะครับ 3 wave อะ combo 3 wave อะนะครับ WXY แล้วก็ ทิ้งพัวนะครับ ลงมา wave 3 ถอย 4 ลง 5 นะครับ ขา C 5 จบหรือยังนะ เรามา scene นี้นะ scenario นี้นะครับ เท้าความแล้วนะ เท้าความเสร็จ drop time frame 4 ลง 5 นะครับ เดี๋ยวจะ limit ไว้ เดี๋ยวจะวาง limit ไว้ให้นะครับ คือ wave 3ต้องไม่สั้นที่สุด ตอนนี้ 3 กับ 1 ยาวเท่ากัน ก็ADA เนี่ย ขา 5 เนี่ยจะลงได้ไม่ถึง 100% เดี๋ยวจะวาง limit ไว้ให้นะครับ limit โอ้โห limit เยอะจัง ไม่ถึงหรอกนะ ไม่ถึง คือแนว Fibo มันแบบนั้นแหละ มันน่ากลัวนะครับ limit จะเอาไว้ 78.6% limit ไม่ควรจะเกินนั้นละนะครับ wave 5 แต่ว่าพูดถึงอะไรมันก็เป็นไปได้ wave 5 ถ้าเราพูดว่า wave 5 นะครับ มันจะต้องเป็นคลื่นส่ง ถึง wave ไหนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น 4 ลง 5 ขา C จบ C แล้วก็ขึ้นนะครับไม่ถึงขนาดนี้หรอก ในใจแอดคิดว่าแถวนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ตรงนี้ลงมา 1 2 3 4 5 ตรงนี้นะ 1 ถอย A B C 2 ตรงนี้นะครับ 2 แล้วก็ 1 2 เอ้ย 1 2 3 4 5 wave 3 อยู่ตรงนี้ ถอย 4 กำลัง sideway 4 อ๋อ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ถอย 4 นะ ลง 5 5 แถวนี้นะครับ ลงอีกไม่เยอะนะครับ ADA ลงอีกไม่เยอะ งั้นก็อาจจะมี rebound นะ วัน 2 วันนี้อาจจะมี rebound หรืออาจจะ rebound เฉพาะคืนนี้นะครับ แล้วก็ร่วงอีก 1 ทีนะครับ อาจจะถึง 1 ถ้วนๆนะ stable ไปเลยนะครับ stable เนาะใช้ภาพนี้นะครับ ใช้ภาพนี้ 1 2 3 4 5นะ 1 2 3 4 ลง 5 เป็น wave 3 ถอย 4 เตรียมลง 5 อีกทีแล้วก็ขึ้นนะครับ Fibo เอา wave 1ก็ได้ เอา wave 1ไปหา wave 5นะครับ 1 ของชุดนั้นนะ เป็นไปได้ที่จะลงมาถึง 1.01 บริเวณนี้นะ แต่จังหวะที่มันทิ้งอ่ะ 0.9 ก็เป็นไปได้นะครับ ก็เอาไว้2แนวนะ เอาไว้2แนวนะครับ แนวนี้นะครับ มันคือพอเรามาทำแบบนี้ มันจะมีคนที่ไม่ชอบแหละนะ คนที่ไม่ชอบที่เอ้ยมึงทำไมกูดอยอยู่มึงตีกราฟลงแบบนั้นนะครับ คือแอดมองแบบกลางๆแล้วนะครับ เอาแบบกลางๆ แต่ว่าลงครั้งนี้จะเป็นขาขึ้นครั้งใหญ่ของ ADA นะ แอดมองแบบนั้นนะครับ แอดไม่ได้อคตินะครับ มองดูแบบ เอามันลง คือเราไม่ได้เล่นฝั่งเดียว พอมันจะขึ้นเราก็ลอง พอมันจะลงเราก็ sell นะครับ แต่คนที่จะอคติคือคนที่เล่น spot เล่นได้หน้าเดียว พอเล่นได้หน้าเดียวปุ๊บระบบประสาทจะปิดแล้วนะครับ ระบบประสาทจะปิดไปหมดเลย คือถ้าใครมามองว่าเหรียญที่คุณถือมันจะลงต่อ คุณจะรู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นแล้วนะ อาจจะมีนิดๆ โอ้แอดดีมทำไมตีลงเยอะจังนะครับ ไม่ได้อยากให้ลงนะครับ ไม่ได้อยากให้ลง แต่มุมมองมันมามุมนี้นะ เราก็ต้องมองตลาดให้ออก มองให้ทัน แล้วก็ไม่ได้พูดว่ามันจะต้องมาตามที่แอดบอกนะ แต่นี่คือมันมาทรงนี้ มันอาจจะความเป็นไปได้คืออาจจะลงอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นใหญ่ ADA มุมมองมาแบบนั้นนะครับ ย่อขึ้นต่อนะครับ ฟันธงย่อครั้งสุดท้ายแล้วก็ขึ้นใหญ่ ADA นะครับ ให้กำลังใจทุกคนนะครับ ให้กำลังใจทุกคน คือไม่ได้คิดอะไรนะครับ แอดไม่ได้คิดอะไร ถ้าสมมุติเรามาตีกราฟ แล้วก็อัพคลิปลงให้เนี่ย ถ้าแอดตีกราฟแม่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าแอดตีกราฟแม่นคนมันก็จะต้องมาติดตามเราเยอะขึ้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติมีคนใจดีนะครับ FC แฟนคลับใจดีเขาก็จะแชร์คลิปให้เรากดถูกใจให้เราประมาณนี้นะ แอดก็คิดแค่นั้นนะครับ ไม่ได้อะไร ที่มามองให้ก็มองตามความรู้ที่มีนะครับ มองเป็นกลางกลางสุดแล้วนะครับ ADA ก็ซีนนี้แหละนะครับ ย่อขึ้นต่อนะครับทำจรวดไว้ให้ด้วยเอาสู้ๆนะครับ อย่าไปสนใจใครจะล้อว่าอะไรนะครับ พอถึงเวลามันต้องขึ้นนะครับทฤษฎี Elliott Wave เขากล่าวไว้นะครับ เมื่อลงถึงจุดอิ่มตัวจุดหนึ่งนะครับ เมื่อถึงจุดที่ใช่นะครับ มันจะต้องกลับสู่กลับเป็นขาขึ้นนะกลับตัวนะครับ แต่ก่อนที่จะเป็นขาขึ้นนะมันต้อง sideway ให้เห็นก่อนนะ ADA เหรียญต่อไปนะครับ เป้าไกลอยู่นะ เป้าไกล ADA นะครับ เหรียญต่อไปชิบะนะครับ ชิบะนะ คลิปก่อน แอดก็มองว่าจะลงไปถึง 2,000 เท่าไหร่ 2,200 2,300 0.00002300 นะครับ แอดมองว่าลงต่อ ก็ลงมาถึง 2,800 แล้วแหละ ใกล้แล้วแหละนะครับ ก็เล็งว่าแถวๆกองนี้นะครับ แอดเล็งไว้ มันเป็น demand supply zone คลิปก่อนน่าจะพูดประมาณนี้ ตรงนี้เป็น triangle นะครับ ส่ง เคยพูดไว้ในคลาสในห้องเรียน Elliott Wave ของแอดว่า ถ้าเจอสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเจอสามเหลี่ยมที่ไหน อย่าไปดีใจนะครับ ถ้าเจอสามเหลี่ยมที่ไหนอย่าดีใจ เพราะมันพุ่งขึ้นไปเดี๋ยวมันก็กลับลงมานะครับ แล้วกลับลงมาไหมนะครับ ก็กลับลงมา เป็น triangle พักตัว 2 4B ปกตินั่นแหละ ตรงนี้ถึงไหนแล้วนะครับ 1 2 1 2 3 4 5 3 3 A B เนาะ ตรงนี้ B แล้วก็ C เป็นเวฟ 4 ลง 5 ลงขาสุดท้าย มุมมองของแอดนะครับ มุมมองอาจจะผิดก็ได้นะครับ 3 แล้วก็ 4 เตรียมลง 5 ใกล้จะสุดแล้วล่ะ แถวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ตาม บิตคอยน์นะครับ เดี๋ยว บิตคอยน์จุ่ม 1 ที เดี๋ยวก็ขึ้นละ บิตคอยน์จุ่มจุ่ม 40,000 39,000 38,000 แถวนั้น เดี๋ยวก็ขึ้นละ น่าจะจุ่มปึ๊บแล้วก็ดีดเลยนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ดีดขึ้นไปทำ B 1 ที แล้วก็ทุบแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้ไกล ไกลอยู่ น่าจะสมคำล่ำลือ สมการโฟโมเขาอยู่มั้ง เริ่มมีเอามาใช้งานจริงบ้างแล้ว ชิบะ ชิบะเนี่ย เหมือนจะเป็นกระแส ทำไมถึงเป็นกระแส เพราะว่า เขายังเล่น มีโอกาสที่จะเล่นกันได้อีกเยอะ เพราะว่ายังไม่ถึง 1 ดอลลาร์เลยด้วยซ้ำนะครับ เศษ1ส่วน100ของ 1 ดอลลาร์ตอนนี้นะครับ ก็ยังเล่นได้อีกไกลนะครับ ปั่นกันแบบนี้ได้อีกหลายรอบนะ <laughs> ถ้าเป็นมุมมองหุ้นปั่นนะครับ ชิบะ เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ ลงเพื่อขึ้นแถวนี้แหละนะ 2,300 ถ้าใครไม่ทันย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ลงมาแล้วนะ ลงมาเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วล่ะนะครับ เป้าไกลอยู่ 0เดี๋ยวเอาเป้าแรก เอาเป้าแรกก่อน B นะครับ เนี่ยนะ หาแอดหาตรงนี้ให้ก่อน มันจะลงมาแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้ปึ๊บ แล้วมันจะต้องดีด เปรี้ยงหนึ่งที ดีดนะ ไม่ได้ค่อยๆขึ้นนะครับ ใช้คำว่าดีด พุ่งอ่ะ พุ่งขึ้นไปเลย ไซด์เวย์ ปึ๊บ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลย มันจะต้องมาอาการนี้นะครับ เหมือนนึกไม่ออกให้ดู Zipmex นอน นะครับ Zipmex เนี่ย ZMT จะนอนก่อน ถือว่านอนไหมตอนนี้ ถือว่านอนไหม มองว่านอน อาจจะนอนก็ได้ แต่นอนบ้างตื่นบ้าง อาจจะมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้บขึ้นมาหนึ่งทีนะ แล้วก็ลงมาใหม่หนึ่งรอบนะครับ อาจจะประมาณนั้น ลงมาหนึ่งรอบ แล้วก็ขึ้นไปอีกทีนะครับ น่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แอดมองแบบนี้ A B C เป็นเวฟ2นะครับ 2 แล้วก็พุ่งไปอวกาศนะครับ ใครที่ดอยตรงบริเวณนี้นะครับ คิดว่าดอยอวกาศแล้วไม่ใช่นะครับ มีอีกดอยอีกลูกนะครับ อยู่สูงกว่านี้ อีก 3 เท่าตัวนะครับ อยู่สูงจากจุดนี้ เพราะว่าเว็บถัดไปมันจะขึ้นเว็บ3นะครับ เว็บ3คือมันต้อง ไม่สั้นที่สุด นะครับ คือย่อพักตัวแล้วขึ้นต่อขึ้นไกลนะครับ มุมมองของชิบะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับ เล่าให้ฟังเฉยๆว่ามุมมองยังไงนะ ต่อไป Dogecoin มาติดตามนะครับ ติดตามก็วิเคราะห์ไว้แล้วแหละนะ อ้าว Doge อ๋อ เวลาเรากด Space Bar เนี่ยมันจะ ย้อนกราฟให้ <coughs> Doge นะครับ อ้อลงมาแล้วเนาะ ลงมาแล้ว เหมือนกัน มองว่าจุ่มเก็บไส้ตรงนี้นะครับ 0. คลิปก่อนหน้าแอดมองว่า 0.11 นะครับ ก็ยังมองเหมือนเดิม ขานี้เป็นขา C นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ลง 5 5 อาจจะเฟลก็ได้นะครับ คือมันพอตัวไหนที่มัน ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นคนอาจจะเห็นมีคนพิมพ์มาว่าท้อแท้สิ้นหวังอะไรนะ คือใช่มันไม่ขึ้นนะ แล้วมันลงไหมนะครับ แล้วมันลงมันก็ไม่ได้ลงนะ ไม่ได้มองว่ามันลงนะ มันคือไซด์เวย์นะครับตอนนี้ ไอตัวที่ขึ้นอยู่อะระวังให้ดีนะครับ ระวังให้ดี ให้กำลังใจนะครับ 1 2 3 4 5 ใกล้จะเป็นขาสุดท้ายแล้วแหละนะ แอดมองว่าลงอีกนะครับ เก็บไส้นี้นะครับ ต่ำกว่านิดนึง 0.11 0.12 แถวนั้นพึบลงมา แล้วก็ยกเลย ยกโลยกไฮขึ้นไปเลยนะครับ เป้าไกล เดือน มิถุนา time frame week แอดเคยใช้ Fibo time zone มองว่าหาเวลา มันก็ไม่รู้ว่าจะถูกไหมนะครับ วิเคราะห์เดี๋ยวให้ดูเป้า จุดเกิด จุดสูงที่สุดเวฟ1นะครับ ทิ้งลง2พึบตรง 0 จุดเท่าไหร่ 0.13 ก็ได้ต่อให้นะครับ นี่คือเป้านะครับ ต่อไปมันจะเป็นเวฟ3คือไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไหม แต่คือที่เขาเรียนมาเขาสอนกันมาเขาสอนมาแบบนี้นะครับ จบชุดปุ๊บทิ้ง A ตรงนี้น่าจะเป็น อะไรเป็น B นะครับ ลงขา C หรืออาจจะเป็น A แล้วก็ A B C ตรงนี้เป็น B ลงขา C ขา C ลง 5 นะครับ ลงอีก1ขาแล้วก็เป็นขาขึ้น จบเวฟ2เนี่ยมันจะเป็นภาพนี้นะครับ เดี๋ยวพิมพ์เอาดีกว่า1นะครับ1ภาพนี้นะ ใช้ภาพนี้นะครับ ลงเพื่อขึ้น แต่ตัวที่ขึ้นนะมันจะขึ้นเพื่อลงนะครับ ระวัง <laughs> ระวังให้ดี เพราะว่ากราฟมันมีขึ้นมีลงนะครับ เวฟ3อยู่ตรงนี้นะครับ คือตีกราฟไกลๆนะครับ แบบนี้นะอย่าไปคิดว่ามันจะขึ้นพรุ่งนี้นะครับ มันมีเวลาของมันอยู่ เดี๋ยวมันก็ต้องค่อยๆยกโลยกหายนะครับ ตามทฤษฎีดาว ค่อยๆขึ้นไปนะ ฟอร์มตัวนะครับ ให้เวลามันหน่อยนะ มันมีเวลาของมันอยู่ เดี๋ยวมันจะทำแบบนี้นะครับ มันจะทำ wave 1จบ C เสร็จนะ จุ่มเสร็จปุ๊บ มันจะทำ wave 1ของ Impulse ชุดแรกอะเป็น wave 1ของ next degree นะครับ แล้วก็จะทิ้ง1ที เป็น 1 แล้วก็2นะครับ แล้วก็ขึ้น 3 ถอย 4 ขึ้น 5 wave 3 ประมาณนี้นะ 3 4 5 เนี่ย เป็น wave 3 ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวดู Fibo Time Zone เห็นคนกาวกันเยอะ มาเติมกาวให้เลยนะครับ Ad Dream เติมกาวให้ ตรงนี้ wave 1ปึ๊บ wave ลงขา C เดี๋ยวเพิ่ม 1.33 เป็นเพิ่ม 161.8 เดี๋ยวนะ เพิ่ม Fib 6 1.618 อาจจะ side นะ อาจจะ side มาอีกนะครับ sideway นอนนะนอนเลื้อยขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ก็ เป้าหมายระยะเวลานะครับ wave 2ไป ขึ้น wave 3เป็น wave ขยายนะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลา มันจะถึงเวลาไหน อันนี้ไม่รู้นะ ก็เอากะกะนะครับ ตรงนี้คือ 200% นะครับ 20 เอ๊ะ ทำไมแอดดูรอบก่อนมันเป็น เดือนมิถุนา แต่มาดูรอบนี้เส้นเวลามันไปโดน20 Feb 23 20 กุมภา 2023 ปีหน้าเหรอ <laughs> Fibo time zone นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อันนั้นเป้านะ เป้าอยู่ข้างบนอยู่แล้ว แต่คือ ย่อแล้วขึ้นนะครับ เทคนิคมันบอกมาแบบนั้นนะครับ แอดก็ไม่รู้ว่าจะถูกไหม ก็ 0.11 0.12 0.13 นะครับ จะทำอะไรก็พิจารณากันให้ดีนะครับ โตๆกันหมดทุกคนแล้วนะครับ เรียนหนังสือกันมาแล้ว แอดดรีมฟันธงว่าย่อแล้วขึ้นต่อนะครับ ดอสก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้นะครับ ใครที่ติดดอยอยู่ก็อดทนกันอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขึ้นแล้วดอชนะครับ มันจะเป็นเหรียญที่ ใช้บนดาวอังคารนะครับ อีลอน มัสก์กล่าวไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ